ออกไปที่แผงเลย
อ๋ อ
แต่มันโยกที่ละขานี่ โยกของกันกัน
มองไม่เห็นอะไรเลย
มาดู
อู้เป็นร่องซะขนาดนี้นะนี่เป็นนูนเลย
มันลองเถอะ
กินไปแล้ว
สนิมกินแหละ
เห็นแล้วนูนเลยเนี่ย
อันนี้เจ็ดปีนะครับ หน้าคัดคอมแบร์ เอาให้ดูเลยก่อน
อืมคนละสีกัน
มันทำงานสะดวกกว่ากันก็บอกเลยนะ เห็นไหม เอาแล้วอะไรไปอยู่ข้างในมันกิบ
อืม
โอ้เคสดำเลย เอาเคสสีฟ้ามาทำงานสีดำ ทำอะไรต่อ
เอานี่ครับ โอ้พอดีกับหม้อน้ำเลย จะบรั่วบ่หม้อน้ำก่อน โอ้ถอดง่ายใช่ละ
ก็ดีแล้วถอดยากพัดลม ขี้ดินขี้ทรายเต็มเลย
ถ้าหมอน้ำมันหัวสิ ดูน้ำมันย่อยลง
โอ้ย
ทำไมน้ำมันเปียกอะ
เปียกที่ถอดท่อนะ
แขวนไว้นะที่จะตั้งแบบนี้
ตัวดูดนี่มันดูด มันไม่ใช้สามขาล่ะ
สามขามันใช้พื้นที่เยอะ
เออมันยาวไง
ถ้าครับมันอยู่ตัวไหนตัวอยู่มะลีมันนี่ล่ะ
อ่ะล็อก
ก็นาคาตะกี้ไง
บอก
คัดกับข้างใน
ทำไมกันไหน
อืม
แผ่นที่ดึงออกนะเป็น
เอาแล้ว เอาแล้วตัวนี้ต้องทำไมต้องเปลี่ยน
ก็มันเป็นร่อง
นี่ก็มาทางชุนก็ต้องเปลี่ยนหมด
เราไม่รู้เนาะเออเราก็สงสัย
เปลี่ยนแค่แผ่นเดียวเปลี่ยนได้แล้วเปลี่ยนได้ก็ดี
แล้วทำไมอันนี้มันเข้าร่องไหมเนี่ย เออเข้าอยู่อ่ะ
ไอเราก็สงสัยว่าเออทำไมมันเปลี่ยนแค่หน้าคลัตช์ไม่ได้เหรอทำไมต้องเปลี่ยนบุหรี่ด้วยอย่างเงี้ย
เข้าร่องปะเนี่ยเข้า
ฮะ
เข้าอยู่เข้าอยู่
ล็อก
แต่ว่ามันไม่ค่อยเข้า แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกสันยาวอยู่ สันเจ้า เบอร์อย่างนี้ สิบเจ็ด
อุ้ยขาด
อืม
ได้ยินเสียงอะไรไหม ขาด
ขาดหรือออก
โยกคอม
อาขาดต้องซื้อลูกใหม่แล้ว
ขาดโยกคอม งานช้างเลย สนิมแดกหมดแล้วข้างหลัง ถ้าอู่ทั่วไปก็เสร็จไปแล้วครับปันนี้ แต่สำสำหรับใครที่ว่าอยาก save งบมาหา Sandto Shop บางปะกงเลย
อืมมันสิถอดคอมออกได้วะเนี่ย
หืม
มันสิยกคอมออกได้วะเนี่ย
เพื่อน
ข้างขาง
ผมได้ถอดอันนี้แอร์ดิ
ถอดน้ำยาแอร์เนาะ
มันเสร็จอ่ะ
อืม
มันเสร็จหมายถึงเปลี่ยนทั้งลูกอะนะ
ไม่ใช่ว่าถอดน้ำยาแอร์ไงแวกน้ำยาแอร์ใหม่
อ่า เออถ้าที่อื่นอะทำงั้นแหละ
ใช่ แต่เราไม่ทำไง
เอาสุดซะก่อน
อ่า
มันออกแล้วนะ คอออกไม่ได้แล้ว แสดงว่าเกลียวมันมันยาวไม่พอ
แน่นอยู่
ไอ ไอแม่เหล็กอะมันยาวไงไอรุ่นเนี้ย
กุญแจตีห้างตัว มันต้นไปอุดกันนี่ แค่ละหาร่อยไหม จิ้มทีเดียวจุ่มน้ำหาร่อยเลย ว่าทายกันนะ
พี่เชื่อมจดไว้บ่ได้ขนาดร้อย มันจะ เขาถอดน็อตหกตัวร้อยนึงเนี่ย
อืม
เขาเฮ็ดได้เขาเฮ็ดบ่ได้เด้ เขาอาศัยให้ลูกค้าขาจรนั่นแหละ
คนละเบอร์เลย
แน่บ่ถึง ตัวนี้มันสุดก่อนนี่คือเราต้อง ต้องไปจับลึกๆอีกแม่นบ่คือจั่งใด
ก็จับเลยซ้ำนะ
ไปจับใกล้นี่มันก็สุดก่อนต้องจับลึกๆจั่งซี้
มันก็ชนเราบนหมดที่จับไป
เรื่องดูท่าทางแล้วต้องคืนอยู่แล้วแหละ
ฮะ
ดูท่าทางแล้วก็ต้องคืนตังค์อยู่แล้วแหละแล้วก็จะว่าช่างทำไม่ได้
อืมคิดตัง
อืม น็อตมันสั่นไปป่ะ
แม่
คือเขาให้มันชิดนี่ชิดนี่มันบ่เข้าเฟืองเลยทีนี้ บ่เข้าเฟืองก็ดึงบ่ได้
จะต้องไปหาน็อตใหม่มั้ง พิจารณาเนี่ยเอามาเข้า มาเข้าก็บ่ได้
อ่ะคุณลองครับ ครับตอนไหนระวังมันร่วงนะ
อ่ะ
ไป
อะไรเนี่ย ให้ดูหน้าตามันหน่อย
อะไรอีก ตอนใหม่ใส่
ยังถอดแม่เหล็กนี่อีก มันมาด้วยกันสามตัวก็ต้องถอดสามตัว
อ๋อ เราก็ไม่รู้เนาะก็นึกว่าเสร็จแล้ว อายุการใช้งานได้ดนมันเลย
บอกว่าได้
บอเขาเขาเขาจีแน่เลยสิยืดอายุการใช้งานให้มันได้
ลองปรับอยู่ที่เท่าไหร่
ก็ปรับอยู่ ขีดขีดที่อะไรวะขีดที่สามขีดที่สอง
ต้องปรับสุด
หืม
ต้องปรับสุด
ชุดแน่เลย
เย็นสุด
หู ว่า หาเรื่องที่คล้ายน้ำยาไว้ <laughs> เอาความเป็นจริง
เอ๊ะ โอ้ก็อีดี
ว่าไป
อ่ะ ก็ลองปรับสุดนี่คือเย็นแห้งมันวะ
อ่า
แล้วไอ้เย็นแห้งกับเย็น
ไม่ได้ถ่ายเลย รอดู พูดจะไม่ได้ดูด้วย
วางมือ
อ่ะก็ลองส่องไฟเขาตรงๆให้เขาไปไป อยู่ไหนล่ะ
หาย
ที่ถอดหรือเปล่าฮะ
ถอดแล้วตะกี้นะ
ถอดแล้วเออถอดแล้วนี่หว่า
หางมหาอยู่
หายกิฟครับ
หาคิด
นั่นแหละ
โอ้
โอ้ย คุณหลอกดาว
ถอดจนไอ้นี่จนลืมว่าตัวเองถอดคลิปไปแล้ว
ถอดปลั๊กตัวนี้จนลืม
อืม ไม่จะออกได้
ทั้งหมด เวลาเข้าต้องออกเข้าใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวขอเบรกกินข้าวก่อน
อ๋อมันเป็นห้อยอะไร
ฮะ
ห้อยอะไร
เมื่อไหร่ น้ำยา อ่ะเดี๋ยวขอเบรกกินข้าวก่อน